ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้ไปช้อปปิ้งอะไรมาบ้าง ไปซื้อของเข้าบ้านนี่แหละค่ะ ไปซื้ออาหาร ซื้อผัก ซื้อหญ้าค่ะ ยังไม่ได้ซื้อเนื้อเลยนะคะ เพราะว่ายังมีเนื้อแช่แข็งอยู่ ก็วันนี้ก็เลยไปซื้อพวกผักค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีร้านเนี่ย ร้านที่นี่นะคะ ค่ะ ร้านของที่นี่เนี่ยวันนี้เขาจะมีรถของเขาจะมีพวกอาหารของเอเชียค่ะ พวกส่วนผสมเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาขาย แล้วก็เลยแวะไปซื้อ แวะไปเอา ไม่ได้อยากได้อะไรมาก <laughs> อยากได้แค่หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มของเขานะคะ เดี๋ยวหยิบของแป๊บนึง ไปเหมามา 10 ขวด ขวดเล็กๆค่ะ ประมาณนี้เนี่ย อันนี้อร่อยนะคะมันเป็นขวดเล็กๆอะค่ะ ขวดมันก็จะพอดีกับเราใช้เวลาเราแกงหนึ่งครั้งอย่างเงี้ย เราแกงเราต้มเราผัดอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ได้พอดีอะค่ะไม่มากเกินไม่น้อยเกินนะคะ ก็ไปเหมามา 10 ขวด เดี๋ยวถ้าวันไหนแวะเข้าไปอีกถ้ายังมีก็จะไปเอามาเพิ่ม แต่ถ้าหมดก็ถือว่าเดี๋ยวเรารอรอบหน้า เพราะว่าเขาจะของพวกเนี้ยเขาจะเอามาลดให้เราบ่อยๆค่ะ เขาจะเอามาเหมือนกับว่าเอาเข้ามานะคะมันจะมีสองร้าน ร้านหนึงชื่อ Lidl ค่ะ คนไทยเขาจะเรียกลีนและร้านนึงชื่อ Aldi เป็นร้านของเยอรมันนะคะ เป็นร้านขายของของเยอรมันที่เขาจะมีไปทั่วเลย แต่ว่าเขาเริ่มต้นเนี่ยเขามาจากเยอรมันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงไปเก็บที่ห้องเก็บของกันนะคะ เพราะว่าจะยังมีของเก่าอยู่นิดหน่อย เราก็จะไม่ใช้ คราวนี้ก็จะไปได้ข้าวสาลีมา อันนี้เป็นข้าวสาลี เป็นข้าวสาลีของที่นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ข้าวสาลีตัวเนี้ยเราจะเอามาต้มแล้วก็ทำเหมือนข้าวผัดอะไรเงี้ยค่ะทำพวกเป็นข้าวสาลี ข้าวสาลีลงสวนค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็จะตัดใส่กล่องค่ะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย คือจิ๋มเนี่ยจะชอบเอาใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบ่งใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ง่ายค่ะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา หานู่นหานี่อยู่ แต่ปกติเนี่ยเก็บของก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยหรอกนะคะ บ้านช่วงนี้เนี่ยรกมาก ยิ่งในครัวเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ ในครัวเนี่ยอุ้ย สารพัดสารเพโดนสามีบ่นมากค่ะ คุณสามีก็จะบอกว่าครัวเธอรก <laughs> แต่เขาก็ไม่กล้าบ่นมากนะเขาก็จะบอกว่า เออ มันก็ครัวของเธอนะอะไรเงี้ยก็เอออะไรเงี้ย แต่เราก็อยากจะทำให้มันสะอาดนั่นแหละ คือสะอาดนะมันสะอาด แต่ว่าบางทีเราวางของของเราเยอะมากไงคะเหมือนเนี่ยดูไหมเครื่องตัดเนื้อของคุณสามี คือซื้อเครื่องตัดเนื้อเนี่ย เอามาเพื่อจะไว้ตัดเนื้อแบบเนื้อที่ซื้อมาเป็นชิ้นอะเนื้ออบ เขาเรียกเนื้อแห้งของที่นี่ค่ะเขาจะทำเป็นชิ้นใหญ่ ๆ มาใช่ไหม แล้วคุณสามีเวลาแกซื้อแกจะชอบซื้อแบบซื้อชิ้นใหญ่ๆเลย ไปซื้อแบบ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตามร้านขายเนื้อเงี้ยค่ะ ที่นี่เนี่ยมันจะมีร้านขายเนื้อ ถ้าเราไปซื้อตามร้านขายเนื้อเนี่ยมันก็จะแพงหน่อยอย่างเงี้ย แต่นั่นคือเราแบ่งซื้อได้ไงคะเราแบ่งซื้อเราบอกเขาว่าเราเอาทีละ40 ขีดอะไรเงี้ย4 ขีด2 ขีด3 ขีดอะไรเงี้ย เราบอกเขาได้หมดเลย แต่ว่า คุณสามีเนี่ยก็ชอบซื้อมาเก็บไว้เองอะไรเงี้ยค่ะ เอามาตั้งไว้ ที่นี่มันจะมีร้านแบบพวกร้านขายเหมือนร้านเหมือนแมคโครนะคะเราก็ไปซื้อได้อ้าวหกอีก เต็มโต๊ะเลย ก็จะทำ เก็บเขาให้เรียบร้อยหน่อยหกอีก แล้วกล่องก็ได้ใส่ไม่เต็มอีกนะคะ นี่เป็นกล่อง1 ลิตรอะไรเงี้ยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีขายพวกของแพ็กเกจพลาสติกไว้สำหรับเก็บของเรียบร้อย จะดูเม็ดใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดว่าเนี่ยข้าวสาลีของที่นี่เนี่ย มันดีนะคะ มันมีโปรตีน มากกว่า คาร์โบไฮเดรตค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนี่ย ดูในมือนะ เนี่ยลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือข้าวสาลีนะคะ จิมจะชอบเอามาทำพวก ข้าวสาลีลุยสวนเอามาต้มก่อนค่ะ เราจะต้มประมาณ 10 นาที แล้วก็เอามาผัดกับพวกผักนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ใส่ผัก สามีจะชอบมาก อันนี้ก็จะเอาให้เขาทำให้เขากินนะคะ เขาจะชอบ ไปดูกันว่าจิ๋มได้อะไรมาอีกนะ สเพละเนี่ยได้มาเยอะมากเลยแม่บ้านเนี่ยถ้าไปทีไร อันนี้เป็นเหมือนปมฉิบค่ะ เป็นมันฝรั่งเหมือนเลอะไรบ้านเราเนี้ยค่ะเขาจะทำเป็นรูปหมีรูปอะไร อันนี้ซื้อมาไว้ให้ลูกนั่งเคี้ยวเล่น ปกติไม่ค่อยให้เขาได้กินบ่อยหรอกค่ะ เนี่ย องุ่น องุ่นเนี่ยครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลเนี่ย60 บาท อ่า
Okay.
Noch nicht. Noch nicht.
Was?
Fertig.
Nein, noch einmal.
กวด 4 โมงแล้วค่ะ 4 โมงแล้วก็จะต้องทำระหว่างมื้อให้เด็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเตรียมขนมปังแป๊บหนึ่ง ทำง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไร มีขนมปังอบตั้งไว้นะคะ ที่นี่เขาเรียกซอฟค่ะ เดี๋ยวทำให้เขาก่อนแป๊บนึง ทำง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก โรยหน้า เสียงจะไปไกลนะคะหยิบจานแป๊บนึง เสร็จแล้ว ขนมปังอบเองค่ะ ก็เนี่ย หยอดเอา นมข้นหวานให้ลูกทำง่ายๆ ไม่ค่อยได้ให้กินหรอกนะคะ ปกติจะให้กินกับแยม แล้วก็พอดีเขาเห็นจิ๋มกินกับ นมข้นหวานก็ถามว่าอะไร ก็จะเลยใส่ให้เขาหน่อยๆ ใส่น้อยๆพอค่ะ ไม่ใส่ให้เยอะๆ เด็กน้อยต้องกิน อันนี้นะคะ เอาครับ พี่โอมาเอาได้เลยลูก เสร็จแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วเด็กก็จะได้กินแล้ว ต่อไปก็ได้เห็ดค่ะ อันนี้ได้เห็ดแชมปิโย เห็ดแชมปิยองเนี่ยค่ะ แชมปิยองที่เยอรมันเขาเรียกแชมปิยอง แชมปิยอง แล้วก็ได้บรอกโคลีมาหนึ่งหัว อันนี้เป็นบรอกโคลีค่ะ แล้วก็ซื้อบรอกโคลี มาไว้สำหรับผัด ได้ ช็อกโกแลต คิทแคทอยู่ที่ไหนก็ยังชอบกินนะคะคิทแคทเนี่ย <laughs> ที่นี่มีช็อกโกแลตที่เยอะเลือกมากมายเลยค่ะ มีช็อกโกแลตเนี่ย แล้วแต่ว่าเราอยากจะทานอะไรนะ ก็เลือกได้ ส่วนอันนี้ ก็เป็นช็อกโกแลตเขาเรียก Merci Merci นี่คือภาษาฝรั่งเศสนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีพวกถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถั่วมันถั่วอัลมอนด์ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ของลูกกับสามี รู้สึกว่าจะสี เดี๋ยวต้องไปนั่งอ่านอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นของคุณลูกชาย ส่วนอันนี้คงจะเป็นของคุณสามีค่ะ ซื้อมาให้คนละแพ็ค แป๊บเดียวก็หมด <laughs> อันนี้ของตัวเองกระดาษอบขนมค่ะ อันนี้ใครๆก็ต้องรู้จักเนาะ เขาเรียกอะไรแล้วที่นี่เขาเรียกซูริมี ปูอัดค่ะ ใช่ปูอัด ปูอัดที่นี่ แพงนะคะที่นี่เนี่ยปูอัดก็จะยังแพง แตงกวา แตงกวาแท่งใหญ่มากที่นี่แตงกวาอันใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยที่บอกเคยเล่าให้ฟังว่าไปซื้อของตอนย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ ตอนมาอยู่ใหม่ ๆ แล้วก็อยากกินน้ำพริก แล้วปกติชอบกินน้ำพริกจิ้มแบบแตงกวากินกับพวกผักสดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไปซื้อของตอนนั้นก็คือสามีเนี่ยเขาให้ไปซื้อของเองแล้ว สามีเนี่ยเขาจะหัดนะคะ ตอนไปซื้อของเนี่ยเขาจะหัดเราเลย ก็เขาจะพาไปครั้งเดียว พาไปหัด พาไปซื้อของที่ร้านค้าของที่นี่นะคะ ไปซื้อเขาพาไปครั้งเดียว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ไปเอง คราวนี้เราอยากกินแตงกวาเราก็แหมแตงกวาใช่ไหมแล้วก็นึกถึงแตงกวาบ้านเราที่ไอ้ลูกแบบขนาดเนี้ยลูกครึ่งครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยครึ่งหนึ่งของอันนี้ใช่ไหม เราไปถึงเราก็ไปเห็นผักตัวนี้เดี๋ยวให้ดู เราไปเห็นซูกินีค่ะ เนี่ยเราไปเห็นตัวซูกินีเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูนะพอดีเลยซื้อมาสองอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ ไข่ทอดของแบบสวิตที่นี่เนี่ยเห็นไหมซูกินีเราไปเจอตัวเนี้ยเราก็เข้าใจว่ามันคือแตงกวาเราก็ซื้อมานะคะ ซื้อมาเลย กลับมาถึงบ้านก็ อีกวันก็จัดการตำน้ำพริกเตรียมตัวกินจิ้มโอ้โหกะเรียบร้อยเลยว่าโอ้โหต้องกินให้อร่อยด้วยความที่เราคิดถึงอาหารไทย ปรากฏว่าพอตำน้ำพริกเสร็จเตรียมตัวผ่าแตงกวา แตงกวาอะไรเนี่ยที่นี่เนี่ยเนื้อคือเนื้อของซูกินีมันก็จะไม่เหมือนเนื้อแตงกวาอยู่แล้วไงคะมันเนื้อนิ่มๆมันอยู่ไม่กรอบ แล้วเนื้อมันจะขาวๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยนึกในใจว่าอะไรก็เลยเอาแบบก็ยังปอกนะปอกแล้วก็มานั่งกินอุ้ยตายแล้วมันไม่ใช่แตงกวาไงพอไม่ใช่แตงกวาก็เลยต้องทิ้งเข้าไป ตัวสุกินีเนี่ยเอามาทำพวกต้มซุปอะไรก็อร่อยนะคะ เหมือนบ้านเราทำมะระยัดไส้อย่างเงี้ยค่ะมะระยัดไส้หมูอันเนี้ยเราเอาตัวสุกินีเนี่ยมาทำยัดไส้หมูกินก็อร่อยนะคะ มันต้มไม่นานด้วยค่ะ เพราะว่าต้มนานเนี่ยมันจะเละเขาจะต้มแป๊บเดียว อันนี้เป็นขิงค่ะ ขิง ปกติมันจะมีขิงหัวใหญ่ๆ แต่นี่เป็นแบบเขาเรียกบีโอนะคะ แบบปลูกธรรมชาติไม่ใส่สารเนี่ยเขาก็จะหัวเล็กหน่อย อันนี้เป็นถั่ว ถั่วแบบ เป็น ใส่เครื่องเทศแบบพริกอะค่ะ อันนี้ซื้อมาให้คุณสามี คุณสามีชอบกินถั่ว แต่บางทีจิ๋มก็จะชอบนั่งกินถั่วด้วยนะ นั่งแบบ สักกำนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่งกินให้แบบมีความสุข อันนี้แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แต่ว่าคือมันเป็นแป้ง T405 นี่แหละค่ะ แป้ง T405 เหมือนของเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ที่เยอรมันเนี่ยเขาจะแบ่งประเภทแป้งได้เยอะมากที่ 405 ที่ 150 ที่อะไรของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จิ๋มก็ไม่ค่อยได้ศึกษาหรอก แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีแค่ Weißmehl เขาเรียก Weißmehl หรือว่าแป้งสาลี แต่คราวนี้มันจะมีแป้งก็คือเอาไปเขาใช้ทุกอย่างเลยเป็นอเนกประสงค์ ทั้งอบขนมปัง ทั้งอบเค้กอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะมีเทคนิคเวลาเราจะทำให้แป้งสาลีที่สำหรับอบขนมปังเนี่ย ไปอบเค้กเนี่ยก็จะต้องไปผสมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเนี้ย ช่วงเนี้ยชอบใช้ของยี่ห้อนี้เพราะความรู้สึกว่าแป้งมันสีขาวดี แล้วก็เวลาใช้มันก็โอเคนะคะ ที่ผ่านมาก็เอาใช้ทำขนมเค้กทำอะไรที่ทำซิฟฟ่อนช่วงนี้ก็ใช้แป้งตัวนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาพิเศษเขาเห็นเขาขาวแล้วก็เบา คราวนี้ก็จะได้ ดอกกระหล่ำค่ะ เนี่ยดอกกระหล่ำ อันนี้เท่าไหร่เมื่อกี้เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะมีร้านค้าบางร้านเนี่ยคือบางร้านเนี่ยที่เป็นของสวิสเองเนี่ยเวลาเราไปซื้อเราก็จะชั่งเขาเองได้ แล้วก็จะชั่งแล้วก็เครื่องมันจะออกมาติดเป็นราคาให้นะคะ แต่ว่า ไปที่ร้านที่ไปนี้เนี่ย เขาจะชั่งน้ำหนักที่ตรง คนจ่ายเงินเลยอะค่ะที่ตรงจ่ายเงินมันจะมีตาชั่งของเขาฝังในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชั่งได้อย่างเงี้ย ได้แครอทมาค่ะ บ้านนี้เนี่ยผักจะไม่ค่อยแบบหลากหลาย คราวนี้มาดู อันนี้หอมแดงค่ะ เป็นหอมแดงของที่นี่นะคะ หอมแดงของที่นี่เขาจะใหญ่กว่าหอมแดงบ้านเราอะค่ะ ประมาณเท่าตัว แต่ว่าถามว่าใช้โอเคไหม เขาก็ใช้ได้เหมือนของบ้านเราอะนะคะ มีความรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้กลิ่นก็โอเคอะไรเงี้ย มันก็ไม่แรงจัดหรอกแต่มันก็ใช้แทนได้เยอะค่ะ แล้วก็ไปได้แอปเปิลมา เขาบอกว่ามันเป็นแอปเปิลที่เหมือนกินเหมือนเฟรนช์ฟราย <laughs> ก็เลยซื้อมาลองชิมดู อันนี้หัวโคนค่ะ หัวโคน ตัวนี้จิ๋มจะตำส้มตำก็อร่อยนะคะ ตัวนี้ตำส้มตำเขาก็จะกรอบ คนหลายคนก็จะมาใช้ตำส้มตำ แล้วจิ๋มก็จะเอามาใช้สำหรับต้มจืดอะไรเงี้ยค่ะ เอาวางบนเคาน์เตอร์เลยลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันมีตามไป กินน้ำด้วยนะ แล้วก็เอามาผัดก็อร่อย คือทำได้หลายอย่างนะคะ เอามาทำต้มจืด แล้วก็เวลาอยู่ที่เนี่ยเราจะหาแห้วยากนะคะ แห้วหรือว่ามันแก้วเนี่ย จิมก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ใส่ในขนมจีบ เขาก็จะอร่อยดีนะคะ ก็จะออกหวานๆด้วย ถ้าใครจะเห็นสูตรน้ำสลัดของจิมอะค่ะ น้ำสลัดแบบ ไร้ไขมันน่ะ จิมก็จะชอบหั่นผักพวกนี้นะคะ หั่นเป็นแบบ เป็นแท่งๆแท่งๆอะค่ะ แล้วก็จิ้มกินได้นะคะ จิ้มกินกับผักเลย อร่อยมาก เนี่ย ยังมีความรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปซื้อมา จริงๆอ่ะคือประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่อีกร้านหนึ่งอ่ะที่เขาเรียกลีนหรือว่าลีเดอร์เนี่ยค่ะเขาก็ออกมาแล้วนะคะเขาออกมาแล้วหนึ่งรอบคือราคามันก็จะประมาณเท่ากันเนี้ยออกมาแล้วหนึ่งรอบเราก็พยายามจะวนไปนะเพราะของพวกนี้มันจะออกมาวันจันทร์ เราก็จะออกไป ค่ะก็ไปซื้อก็จิ๋มก็เวียนนะพอดีของมันออกวันจันทร์ไงพอออกวันจันทร์เนี่ยวันนั้นรู้สึกจะวุ่นวายก็ไม่ได้ไปก็นึกในใจว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปวันอังคารปรากฏว่าวันอังคารเนี่ย เออ เราก็ไปเล่นสกีกันพาลูกชายไปเรียนสกีแล้วจิ๋มก็ไปเล่นสกียาว ก็เลยบอกสามีเดี๋ยวแวะเอาปรากฏพอขากลับเขาแวะให้ของหมด <laughs> เศร้ามากเลยเศร้าแบบแล้วแบบก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวพอวันนู้นเราไปเล่นสกีมันจะผ่านร้านเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเขาอยู่อีกเมืองอะไรเงี้ยเราก็จะแวะไปดูคุณสามีก็บอกได้ได้ได้แกก็อุตส่าห์แวะให้นะ แล้วแบบรถติดมากแต่แกก็อุตส่าห์แวะให้อ่ะแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปหาหาหาสรุปว่าของหมดเยอะมากคือของคือมันคนซื้อเยอะอะเลยงงมากเลยบอกอุ๊ยตายอะไรแล้วทำไมอยู่คนซื้อเยอะมากเลยอะไรเงี้ย ก็จะได้เลมอนมาค่ะที่นี่เนี่ยจิ๋มจะไม่ค่อยได้ซื้อมะนาวนะจิ๋มไม่ชอบซื้อเลมอนคือเขาจะเปรี้ยวน้อยกว่ามะนาวก็จริงแต่ว่าเขาจะหอมกว่ามีความรู้สึกจิ๋มชอบจิ๋มว่าเขาหอมสำหรับจิ๋มนะคะ แล้วคราวนี้ไปได้ตัวนี้มา อันนี้เดี๋ยวจะไว้ทำ YouTube ลงให้ หนุ่มๆสาวๆที่อยู่สวิตเขาจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อแบบเครื่องมันเป็นเครื่องปรุงแบบสำเร็จรูปอะค่ะของที่เอามาขายเนี่ยเขามาขายคืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของเขาเรียกเอเชียค่ะ เขาก็จะมีของลงมาลงก็จะมีแบบ อะไรนะคะถั่วงอกที่เขาแช่ในน้ำมาแช่ต้มมาอะไรเงี้ยแช่น้ำต้มมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีพวกแกงผง เครื่องแกงเขียวหวานเครื่องแกงแดงเครื่องแกงเหลืองอะไรเยอะแยะมากมายแต่จิ๋มจะไม่ค่อยซื้อหรอกนะเพราะว่าจิ๋มจะไปซื้อแค่ไอ เนี่ยค่ะ หน่อไม้ต้มอย่างเดียวแต่เนี้ยซื้อมาลองดูเพราะว่าเดี๋ยวพอมีโอกาสเนี่ยทำลง YouTube ให้สมาชิกหรือว่าให้สำหรับคนสวิตเนี่ยเขาได้ดู ก็จะมีของอินโดนีเซียนี้เป็นนาซีกอแรงค่ะของอินโดนีเซียปกติเนี่ยผัดเองพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยต้องใช้อยู่แล้ว ผงไทยเนี่ยก็จะซื้อมา2อันนะคะเขาจะมีผงของเวียดนามของไทยของจีนด้วย เมื่อกี้ที่เห็นมีของจีนด้วยนะคะ อันนี้ตัวเนี้ยที่เนี่ยเขาเรียกเล้าค่ะที่เนี่ยเขาเรียกเล้า สำหรับบ้านเรามันก็จะเหมือนต้นหอมอะค่ะต้นหอม บางครั้งเนี่ยถ้าจิ๋มไม่มีกุ้ยช่ายนะคะไม่มีกุ้ยช่ายสำหรับทำผัดไทยจิ๋มก็เอาตัวนี้ค่ะมาใส่แทนกุ้ยช่ายได้กลิ่นเขาก็จะให้ได้ให้คล้ายๆกันนะคะ หรือทานก็จะอร่อยแล้วสามีเขาจะชอบเอามาทำเป็น ใส่เหมือนกับว่าเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ นึกไม่ออก <laughs> นึกชื่อไทยไม่ออกอะที่นี่เขาเรียก อบชีสอะค่ะทำเป็นพวกผักโขมอบชีสใช่ไหมเมืองไทยก็จะทำผักโขมอบชีสแต่เนี้ยที่เนี้ยสามีเขาจะชอบตัวนี้ตัวเนี้ยทำกินแล้วก็ใส่แฮมหน่อยแล้วก็ใส่น้ำซอสสำหรับอบชีสนั่นแหละแล้วก็โรยหน้าด้วยชีสเนี่ยสามีชอบมาก จะบอกว่าเขาชอบทุกอย่างที่เราทำนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยา ใส่ล้างห้องน้ำค่ะอันนี้เป็นน้ำยาใส่ล้างห้องน้ำคือใส่ลงไปเนี่ยเขาก็จะล้างห้องน้ำล้างไอ้โถส้วมให้เราเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ซื้อนมมาให้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยเนี่ยหนุ่มน้อยไม่สบายอยู่ 2-3 วันแล้วก็ไม่ได้กินนมค่ะ ยังไม่ให้กินนมไม่ใช่ว่าไม่ได้กินหรอกไม่ให้เขากินเพราะว่า เขาพอไม่สบายเราก็จะอ้วกอย่างเงี้ยค่ะพอเขาอ้วกเราก็ต้องซื้อต้องระวังพวกนี้หน่อยนะคะเรื่องกินเรื่องอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็จะให้กินแค่ข้าวหรือว่ากินซุปอะไรเงี้ยค่ะอย่างอื่นก็ไม่ได้ให้เขากิน แล้วมีอะไรอีกอย่างเดี๋ยวจำได้ ผักขมสด <laughs> อันนี้กะว่าเดี๋ยวจะมาผักขม ใส่วิปปิ้งอะค่ะทำเป็นผักขมทำเป็นแบบ ใส่วิปปิ้งแล้วก็ใส่ซอสแล้วก็ใส่ชีสเนี่ยทำผักขมอบชีสนั่นแหละ ไม่ค่อยได้ทำหรอกแต่ว่าวันนี้ซื้อมา ไปเห็นแล้วแบบเห็นมันบ่อยแล้วเห็นทีก็เลยนึกในใจว่าซื้อมาทำให้คุณสามีกินหน่อยเขาไม่ได้กินนานแล้วก็ทำให้กินหน่อยนะ <laughs> อะไรเงี้ยนึกในใจต้องหาอะไรทำช่วงนี้ก็จะแบบสรรหาทำพยายามอยากจะหาอะไรให้เขากินนะ แต่สามีก็จะอยากกินพวกผักพวกอะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บของกันนะคะ จุกจิกสาระเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยตอนนี้ของก็จะกองเต็มโต๊ะมากเลยค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูกองอยู่บนโต๊ะเนี่ยกอง กองไปเรื่อยๆ เป็นแม่บ้านชอบกอง <laughs> สามีเขาชอบบ่นว่าครัวเธอรกอะไรเงี้ยเข้ามาทีไรเจอครัวรกแล้วก็จะบ่นอ่ะแล้วเราโอ้ยอย่ามาบ่นฉันได้ไหมเงี้ยมันหัวมากอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เขาแบบ เก็บไม่ทันอ่ะทำงานไม่ทัน <laughs> รู้สึกเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยจริงๆหน้าที่ภาระสำคัญอย่างเดียวก็คือต้องแบบดูแลทำงานบ้านนะแต่ก็สรรหาที่จะทำนู่นทำนี่แหละ เหมือนช่วงที่ผ่านมาก็มานั่งทำลุงแต่อะไรนะทำขนมเตรียมขนมทำวิดีโออะไรเงี้ยค่ะ นะช่วงนี้ขอพักเป็นหนึ่งเพราะว่าพอลูกไม่สบายก็เลยมาไลฟ์มาไม่ใช่มาไลฟ์ก็เลยมาอัดวิดีโอดูเดี๋ยวไปช้อปปิ้งอันนี้ไปช้อปปิ้งที่ร้านของร้านทั่วไปร้านในร้านทั่วไปเดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสนะคะถ้าคนน้อยๆเนี่ยถือกล้องไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายให้ดูนะเพราะว่าที่เนี่ยเราไม่สามารถไปถ่ายวิดีโอเวลาที่มี มีคนเดินไปมาอยู่ในร้านอะไรเงี้ย คือเขาจะไม่ให้ถ่ายคนน่ะ คนที่นี่เขาจะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะค่อนข้างลำบาก วันก่อนเคยไปถ่ายแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ไงเดี๋ยวจะโชว์ต่อไปข้างหลังเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูนิดหน่อย วันนั้นไปซื้อแป้งค่ะ ไปซื้อแป้งแล้วก็ไปซื้อของเล็กน้อยมาสำหรับจะมาทำขนมปังนั่นแหละพนักงานเขาก็เดินมาบอกว่าเนี่ยห้ามถ่ายนะ ห้ามถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยแล้วบอกเอ้าห้ามถ่ายวิดีโอหรือฉันถ่ายของอะไรเงี้ยเขาบอกห้ามถ่ายคนก็เลยบอกโอเคฉันไม่ได้ถ่ายคนฉันถ่ายของตกลงฉันถ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยเขาเลยบอกเออถ่ายเออถ้าถ่ายของก็ไม่เป็นไรก็ถ่ายได้อย่างเงี้ยดีนะไม่โดนเรียกตำรวจ <laughs> เดี๋ยวตำรวจมาจับแย่เลย <laughs> โอ้ไม่อยากไปโรงพักนี่นานมากที่นี่เนี่ยไปนั่งโรง มันไม่ใช่โรงพักด้วยนะที่เนี่ย ไปแล้วก็มันก็เหมือนเป็นอะไรอะเป็นออฟฟิศอะ เพียงแต่ว่าไปแล้วเราก็ต้องกดกิ่งข้างล่างรอเขาเปิดให้เราอะไรเงี้ยเคยมี ปีที่แล้วโดนหลอก หมดไปเยอะมากโอ้เสียดายซื้อของผ่านทางเน็ตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอนตังไปแล้วก็ไม่โอนของมาให้เรา แย่เลยโดนไปเต็มๆเลยค่ะ สรุปก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจนะวันนั้นก็ไปแจ้งตำรวจ ผ่านไปประมาณ15วันได้มั้ง ไม่ส่งของทวงไปเขียนไปอะไรเงี้ยก็ไม่ตอบอยู่ก็หายเป็นความรู้สึกเลยเออมันเหมือนเซนอะ2-3วันแต่เราก็พยายามติดต่อสืบหาอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมพอติดต่อไม่ได้แล้วก็เลยแจ้งความให้สามีแจ้งความให้เพราะเราก็ยังไม่คล่องนะถึงเราจะพูดรู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่คล่องภาษาสำหรับไอ้พวกนี้ เขาก็โทรไปแจ้งความให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นัดให้เราเนี่ยไปที่เนี่ยที่ออฟฟิศของตำรวจเนี่ยค่ะไม่ใช่โรงพักนะที่ออฟฟิศที่ตำรวจพอเราไปปุ๊บอย่างเงี้ย ไปถึงก็ไปนั่งรอเขาก็เรียกเราไปสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าเรามีเอกสารมีหลักฐานอะไรไหมอะไรเงี้ยก็พอดีเราก็เอาพวกแชทไอ้ที่เราแชทคุยนั่นแหละคือแชทที่ตอบซื้อตกลงซื้ออะไรเงี้ยเราซื้อผ่านทางแชทกัน เอาให้เขาดูแล้วก็ส่งไป คราวนี้ตำรวจเขาก็ติดต่อเข้าไปศูนย์กลางของไอ้ตรงเมืองตรงไหนก็ไม่รู้ของเป็นพวกตำรวจนี่แหละค่ะ พอผ่านไปสักประมาณเดือนได้มันก็มีจดหมายมาอะไรเงี้ยเขาแจ้งว่าเขาจะกำลังสืบหาอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาแจ้งมาให้เรารู้โอ้โหคนโดนเป็นพันเลยค่ะไม่ได้โดนคนเดียวโดนเป็นพันค่ะ แล้วที่ตลกคือหลังจากนั้นเขาก็ส่งเอกสารมาให้เราเรื่อยๆนะมันก็แค่แจ้งว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่า เสร็จคราวเนี้ย มันก็หายไปนานมากเลยนะแล้วอยู่ๆวันนั้นไม่รู้จิ๋มก็คืออยู่ๆเปิดเข้าไปในเนี่ยเว็บเพื่อจะดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยดูโทรศัพท์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้จะซื้อแต่เราก็แบบมีความสุขกับการเข้าไปเดินดูในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ไปเห็น คนเดิมหน้าเดิมรูปเดิมเอามาใช้อย่างเงี้ย รีบกลับมาบอกคุณสามีค่ะให้คุณสามีโทรไปบอกตำรวจ ว่าเออเนี่ยมันมาอีกแล้วนะ มันมาหลอกผู้คนอีกแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบว่า เออ มีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นเมืองที่สวยงามนะ สวิสเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างเดียว มันก็มีทั้งคนโกงคนไม่โกงอ่ะมันก็มีทุกที่อะนะ โอเคค่ะ วันนี้เนี่ย ไปช้อปปิ้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วโชว์ของแล้วนะ วันนี้ไม่ได้พาไปร้าน ดูแค่ของว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยว จะปล่อยวิดีโอที่ ไปเดินร้านค้าเล็กน้อยนะคะ ประมาณอาทิตย์ก่อนนู้นแหละเดี๋ยวจะให้ดูที่ไปซื้อแป้งซื้ออะไรก็จะได้เห็นภาพร้านค้านิดหน่อยค่ะ โอเค วันนี้สวัสดีนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวร้าน เอเชียช็อปค่ะ ร้านไทยที่ขายอยู่ที่ไม่ไกลค่ะ หมู่บ้านในเมืองเนี่ยค่ะ ขับรถไปประมาณ 10 นาที เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปทริปนั้นกันค่ะ เราจะดูว่าที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างที่เราต้องการ ไม่ว่าเราจะอยากได้อะไร และถ้าไม่มีเราสามารถบอกกับแม่ค้าได้ค่ะ ว่าเราอยากได้ตัวนี้เขาก็จะหามาให้เราค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทย สวัสดีค่ะ